ภคถาเงินล้านคาถาว่าอย่างนี้นมโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนมโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสำปฏิชามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอาลิลาภาภวัตตุเมมหาบุญโภมหาลาโภผวัตตุเมมิเตพาโหหติพุทธะมะอุนมโมพุทธายะวิระทยโววิรโคระยังวีระหิงสาวิระทาศีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธะมานิมามะพุทธะสวาโหฉัมปฏิฉันเพ่งเพ่งผาผาหาหาลึลือสัมปฏิฉานินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอาลิลาภาพวัตตุเมมหาบุญโภมหาลาโภภพวัตตุเม มิเตพาโหหติพุทธะมะอาุนมโมพุทธายะวิรัทยว,วิระโคระยังวีระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานิมามะพุทธะสวาโหฉัมปฏิฉัมเพ่งเพ่งพาภาหาหาลเลือ สัมปติชานินาสังสิโมภมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติภมมาจะมหาเทวาอาลิลาภาภวัตตุเมมหาบุญโภมหาลาโภพวันตุเมม,ม,าาเม,มิเตพาโหหติพุทธะมะอาุนโม,มพุทธายะวิระทโยวิวรโคโระยัง วิระหิงสาวิระทาศีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหชัมปฏิชันเพ่งเพ่งพาพาหาหาลึลือสัมปฏิชามินาสังสีโมพมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติ พมมาจมหาเทวาอะลิลาภาผวัตตุเมมหาบุญโภมหาลาโภะวัตตุเมมิเตพาหูหหติพุทธะมะอนุนโม,มพุทธายะวิระทโยว,วิรโคระยังวีระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโห สำปฏิชันเพ่งเพ่งพาผาหาหาลือลือสมปฏิชานินาสังซิโมพมมาจะมหาเทวาสเพยาขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอาลิลาภาพวัตตุเมมหาบุญโภมหาลาโภพวัตตุเมมิเตพาหูหติ พุทธะมะาอานุนโมพุทธายะวิรธทยว,วิรโคระยังวีระหิงสาวิระทาศีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานิมามะพุทธะสวาโหชัมปฏิชนันเพ่งเพ่งพาผาหาหาหลึกลือชัมปฏิชามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอาลิลาภาภวัตตุเมมหาบุญโภมหาลาโภภวัตตุเมมิเตพาหูหตัติพุทธะมะอุนโม,มพุทธายะวิรธทยว,วิระโคณยังวีระหิงสาวิระทาศีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธสะมานิมามะพุทธสะสวาโหฉัมปฏิจฉัมเพ่งเพ่งพาผาหาหาลึกลือสซ้ำปฏิจฉามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอาลิลาภาภวัตตุเมมหาบุญโภมหาลาโภผวัตตุเม มิเตพาโหหติพุทธะมะอุนมโมพุทธายะวิระทยวิวระโคระยังวีระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานิมามะพุทธะสวาโหฉัมปฏิฉัน,นเพ่งเพ่งพาภาหาหะาลือ สำปฏิชามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอาลิลาภาพวัตตุเมมหาบุญโภมหาลาโภพวัตตุเมมิเตพาโหหติพุทธะมะอา,นาุนโมพุทธายะวิระทโยว,วิระโคระยัง วิระหิงสาวิระทาศีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานิมามะพุทธะสวาโหชัมปฏิชันเพ่งเพ่งพาผาหาหาลึลือชัมปฏิชานินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสเพยาขาปรายันติ พมมาจะมหาเทวาอาลิลาภาพวัตตุเมมหาบุญโภมหาลาโภะวัตตุเมมิเตภาหโหะติพุทธะมะอาวนโม,มพุทธายะวิระทยโววิระโครยังวีระหิงสาวีระทาสีวีระทาสาวีระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโห สำปฏิฉันเพ่งเพ่งพาผาหาหา,หาลือลือสมปฏิชามินาสังซิโมพมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอาลิลาภาพวัตตุเมมหาบุญโภมหาลาโภพวัตตุเมมิเตพาโหหติ พุทธมะาอาุณโมพุทธายะวิระทยว,วิระโคระยังวีระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานิมามะพุทธะสวาโหชัมปฏิชนันเพ่งเพ่งพาผาหาหาหลึอลือชัมปฏิชามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอาลิลาภาภวัตตุเมมหาบุญโภมหาลาโภผวัตตุเมมิเตพาโหหติพุทธะมะาอาุนโมพุทธายะวิรธทยวิรโคระยังวีระหิงสาวิระทาศีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหฉัมปฏิชันเพ่งเพ่งพาพาหาหาลึกลือสัมปฏิชามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอาลิลาภาภวัตตุเมมหาบุญโภมหาลาโภผวัตตุเม มิเตพาโหหติพุทธะมะอาุนมโมพุทธายะวิรัทยว,วิรโคระยังวีระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหฉัมปฏิฉัน,นเพ่งเพ่งภาภาหาหาลุลือ สัมปฏิชามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอะลิลาภาพวัตตุเมมหาบุญโภมหาลาโภพวัตตุเมมิเตพาหูหหติพุทธะมะอาุนโม,มพุทธายะวิระทโยว,วิระโคระยัง วิระหิงสาวิระทาศีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหชัมปฏิชนันเพ่งเพ่งพาผาหาหาลึกลือซัมปฏิชามินาสังสีโมพมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติ พมมาจะมหาเทวาอาลิลาภาภวัตตุเมมหาบุญโภมหาลาโภภวัตตุเมมิเตพาหูหัติพุทธะมะอานมโมพุทธายะวิระทยโววิรโคระยังวีระหิงสาวิระทาศีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโห ฉัมปฏิฉันเพ่งเพ่งพาผาหาหาลึกลือสัมปฏิชามิน,นาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสเพยาขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอาลิลาภาพวัตตุเมมหาบุญโภมหาลาโภพ,พวัตตุเมมิเตพาโหหติ พุทธะมะาอาุนมโมพุทธายะวิระทยโววิรโคระยังวีระหิงสาวิระทาศีวิระทาสาวิระอิทิโย ο, พุทธะมานีมามะพุทธะสวะโหฉัมปฏิจฉันเพ่งเพ่งพาผาหาหาลึกเลือชัมปฏิจามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสเพยาขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอาลิลาพาพวัตตุเมมหาบุญโภมหาลาโผภพวัตตุเมมิเตพาโหหติพุทธะมะอุนโมพุทธายะวิระทยโววิรโคระยังวีระหิงสาวิระทาศีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหฉัมปฏิชันเพ่งเพ่งพาผาหาหาลึกลือสัมปฏิชามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอะลิลาภาพวัตตุเมมหาบุญโภมหาลาโภพวัตตุเม มิเตพาโหหติพุทธะมะอาุนมโมพุทธายะวิระทยว,วิระโคระยังวีระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานิมามะพุทธะสวาโหฉัมปฏิฉัมเพ่งเพ่งพาพาหาหาหลือ สำปฏิชามินาสังสิโมพม,มาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติพม,มาจะมหาเทวาอะริลาภาพวัตตุเมมหาบุญโภมหาลาโภภวันตุเมม,ม,าาเม,มิเตพาโหหติพุทธะมะอาุนมโมพุทธายะวิระทโยว,วิระโครยัง วิระหิงสาวิระทาศีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหชัมปฏิฉัน,นเพ่งเพ่งผาผาหาหาลือลือสัมปฏิชามิน,นาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติ พมมาจะมหาเทวาอะลิลาภาภวัตตุเมมหาบุญโภมหาลาโภผวัตตุเมมิเตพาโหหติพุทธะมะอานโม,มพุธายะวิระทยโววิรโครนยังวีระหิงสาวิระทาศีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโห ฉัมปฏิชันเพ่งเพ่งผาผาหาหาลึอลือัมปฏิชามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอาลิลาภาพวัตตุเมมหาบุญโภมหาลาโภพ,พวัตตุเมมิเตพาโหหติ พะมาอานูนะโมพุทธ,ธายะวิระทยโยว,วิระโคระยังวีระหิงสาวิระทาศีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานิมามะพุทธะสวาโหฉัมปฏิฉันเพ่งเพ่งพาผาหาหาลึลือฉัมปฏิชามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสเพยาขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอาลิลาพาพวัตตุเมมหาบุญโภมหาลาโภภวัตตุเมมิเตพาโหหติพุทธะมะอุนมโมพุทธายะวิระทยวิวรโคระยังวีระหิงสาวิระทาศีวิระทาสาวิระอิิโย พุทธะมานิมามะพุทธะสวาโหชั้มปฏิฉันเพ่งเพ่งผาผา,าหาหาลึลือดัมปฏิชามิน,นาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอาลิลาภาผวัตตุเมมหาบุญโพมหาลาโภภวัตตุเม มิเตพาโหหติพุทธะมะอาุนมโมพุทธายะวิระทยว,วิระโครนยังวีระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหฉัมปฏิฉัน,นเพ่งเพ่งภาภาหาหาหลือ สัมปติชามินาสังซิโมพมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอริลาภาผวัตตุเมมหาบุญโภมหาลาโภะวัตตุเมมิเตพาหูหหติพุทธะมะาอาุนโม,มพุทธายะวิระตโยวิรโคระยัง วิระหิงสาวิระทาศีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานิมามะพุทธะสวาโหฉัมปฏิฉัมเพ่งเพ่งผาผาหาหา,หาลึอลือฉัมปฏิจฉามิน,นาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติ พมมาจมหาเทวาอะลิลาภาผวัตตุเมมหาบุญโภมหาลาโภะวัตตุเมมิเตพาหูหัติพุทธะมะอนุนโม,มพุทธายะวิระทยโววิรโคระยังวีระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวะโห สัมปติชันเพ่งเพ่งพาพาหาหาเลือลือสัมปติชามินาสังซิโมพมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอรลิลาภาพวัตตุเมมหาบุญโภมหาลาโภพ,พวัตตุเมมิเตพาโหหติพุทธะมะอุนโมพุทธายะ วิระตโย ο, วิรโคระยังวีระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย ο, พุทธะมานิมามะพุทธะสวาโหชัมปฏิชันเพ่งเพ่งพาผาหาหาลึกเลือสัมปฏิชามินาสังสิโมภพมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติ พมมาจะมหาเทวาอะลิลาภาภวัตตุเมมหาบุญโภมหาลาโภภวัตตุเมมิเตพาโหหติพุทธมะอนุนโม,มพุทธายะวิระทยโววิรโครนยังวิระหิงสาวิระทาศีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโห สัมปฏิชันเพ่งเพ่งพาผาหาหาลึกลือชัมปฏิชามิน,นาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอาลิลาภาพวัตตุเมมหาบุญโภมหาลาโภพวัตตุเมมิเตพาโหหติ พระมาอูนะโมพุทธายะวิระทยโยว,วิระโคระยังวิระหิงสาวิระทาศีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานิมามะพุทธะสวาโหชัมปฏิชฉานิเพ่งเพ่งพาผาหาหาลึลือชัมปติชานินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอาลิลาภาพวัตตุเมมหาบุญโภมหาลาโภพวัตตุเมมิเตพาโหหติพุทธะมะอุนมโมพุทธายะวิระทโยวิรโคระยังวีระหิงสาวิระทาศีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหฉัมปฏิฉันเพ่งเพ่งพาผาหาหาลือลือสัมปฏิชามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสเพยขาปารายันติพมมาจะมหาเทวาอาลิลาภาพวันตุเมมหาบุญโภมหาลาโภพวันตุเม มิเตภาโหัหติพุทธะมะอาุนมโมพุทธายะวิรัทยว,วิระโคระยังวีระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานิมามะพุทธะสวาโหฉัมปฏิฉัน,นเพ่งเพ่งพาภาหาหากลือ สัมปติชามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอาลิลาภาภวัตตุเมมหาบุญโภมหาลาโภพวัตตุเมมิเตพาหูหหติพุทธะมะอาุนมโมพุทธายะวิระทยวิวระโคะยัง วีระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหฉัมปฏิฉัมเพ่งเพ่งพาผาหาหาลึลือสัมปฏิชามินาสังสิโมภพมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติ พม,มาจะมหาเทวาอริลลาภาผวัตตุเมมหาบุญโภมหาลาโภผวัตตุเมมิเตพาหหหติพุทธะมะอนุนโมพุทธายะวิระทยโววิรโคระยังวีระหิงสาวิระทาศีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานิมามะพุทธะสวาโห ฉัมปฏิชันเพ่งเพ่งพาผาหาหาลึกลือสัมปฏิชามิน,นาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสเพยาขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอาลิลาภาภวัตตุเมมหาบุญโภมหาลาโภผวัตตุเมมิเตพาโหหติพุทธะมะอนุนโมพุ ภายะวิรัทโย ω, วิระโครนยังวีระหิงสาวิระทาศีวิระทาศา,าวิระอิทิโย ω, พุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหฉัมปฏิฉัน,นเพ่งเพ่งภาผาหาหาลเลือ